สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแตน ชาแนลค่ะทุกคน สคริปต์เราจะออกเดินทางนะคะ อีกสักพักจะออกเดินทางไปบ้านเดือเราพาชมบรรยากาศหลังเสร็จงานแล้วนะคะทุกคนวันนี้หอพระ นี่โอ้ยไม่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 สะดุดล้มสะดุดล้ม นี่เดี๋ยวปรับกล้องปรับแสงกันปรับแสงก่อนโอ้แว่นตาก็ นี่โอ้โหขาวจั๊วเชียว นี่นะคนหอพระเรานั่งข้างล่าง เราจะเห็นหอพระ ของเรายังไม่เรียบร้อยนะคะทุกคนยังไม่ใส่ยังไม่ใส่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ใส่ขอบ ยังไม่ใส่ขอบ ความอลังการสวยงาม นี่สว่างเชียว ตอนนี้เราจะพามาดู โต๊ะบวงสรวงที่ผ่านเรียบร้อยแล้วผ่านงานบวงสรวงเรียบร้อยแล้วทุกคน ใบตอง ยังไม่ได้แห้งนะมันเพิ่งจะเหลืองเพิ่งจะเหลืองทุกคน นี่เข้าไว้ข้างบนให้ เป็นไงเป็นไง โอ้ ต้องแบบมีพละกำลังจริงนะถึงจะได้เพราะว่า มันจะถ้ายิ่งยาวยิ่งหนัก ยิ่งยาวยิ่งหนักเลย นี่เป็นไง โอ้โหวันงานไม่ได้ถ่ายเป็นงานมันงาน เอฟ ซี มา <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายวันที่โต๊ะแล้วเก็บแล้วแต่ยังเหลือยังเหลือใบสีอยู่ ทุกคนนี่ แชะแชะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งนิ่งกันนิ่งกัน แชะ แชะ mini heart เออ เยี่ยม นี่แน่ ฮะ ไป ขึ้นรถมาแล้ว ผัวมองแล้วผัวมองแล้วมันทำอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้เดินถอยหลังเดินถอยหลังทุกคน เดี๋ยวตกล่อง นี่เป็นไงของเราโอ้โห ตรงนี้ยังเก็บไว้นะคะตรงนี้เรายังเก็บไว้ ฮ่า ทุกคนลุงก็รอเราเราก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลังนะคะเดินถอยหลังโอ้โห นี่ เป็นไงวันก่อนก่อนงานไม่ไม่ค่อยถ่ายอะไรเลยเพราะว่า ไม่มีเวลา นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โห ของเรางานเสร็จเราค่อยถ่ายทุกคนเก็บดาวเรืองออกหมดแล้วเราค่อยถ่าย เรียบร้อยเลย ไปลุงรอ ไปกลับฝั่งต้นไม้ทุกคนถอยหลัง ถอยหลังดาวเรืองหายหมดแล้ว ถ้าสะดุดล้มนี่ก็เรียบร้อยเลยทุกคน ดาวเรืองหายหมดแล้วเราเราก็จะอาจจะ นำหญ้าขัดมอนมาแทนตรงนี้อีกนะคะที่ลุงเก็บมาแหละอาจจะเพิ่มมาไว้เพราะว่าช่วงปีใหม่หรือไม่ก็วันเด็กวันอะไรทุกคนมาเที่ยวนะ ถ้าฝนไม่ตกก็อยู่ยาวเลยไม่เป็นไร
ไปซอยเกียรตินู่น
บอกแล้วว่า
ซอยโนนสว่างนู่น
ถ้าเรามาทางนี้เราต้องกายวัด
ไปไปพี่ค่ะที่แรกไปวนอยู่บ้านอย่างมูสามรอบ
ว่าแม่นว่าแม่นอันมาทาง
เขาให้เลี้ยวเขาให้เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอยู่วนไปวนมาสามรอบอยู่บ้าน
ว่าเรามาทางไหนไม่ป้าก็ว่าถามว่าจะได้จอดถือ
ออกทางเก่า
ไป
ว่าอยู่หน้าโรงเรียนเรามาทาง
ไปไปดู
ฮะไป อ๋อที่ว่าจะทำศาลาน่ะบ่
แล้วรับพวกเจาะ งบหน่อย
เราจะไปบ้านเดือนะคะแต่วันนี้ลุงบอกว่า ตรงนี้เพื่อนเพื่อนไปขอผ้าป่าใช่ไหม
จ้าจ้าขอเดียน
ผ้าป่าทำศาลาการประเรียนบ่ค่ะ
จ้าตัวนี้ล่ะ
อ๋อ
มันมัน
ศาลาหลังนี้บ่ค่ะ
จ้าจ้าเพิ่นสิกวมเพิ่นเฮ็ดกวมหลังนี้เลย
อ๋อเอากวมไปเลย
จ้าเพิ่นสิมั่ง
อ๋อต้องกวมสักก้อนจังสิมากออก
แม่น
นั่นสิปรับปรุงใหม่
เฮ็ดให้กินไว้ทา
อ๋อให้นักกินไปทาพ่อ
จ้าเฮ็ดให้กินไว้ทาต้มไก่
อ๋อ อ๋อ
หลวงปู่เฮาเพิ่นโกนหัวอยู่อื่นเป็นวันศีลว่าซั่น
อืม ศาลาเพื่อนทำศาลาใหม่ทุกคนศาลาหลังนี้ จะทำศาลาใหม่เป็นผ้าป่ามา อืมโอเคทุกคน อ๋อ นี่เราก็มาที่วัดวัดโนนสว่างใช่ไหมลุง วัดโนนสว่างโนนสว่างนะคะก่อนจะไปบ้านเดือลุงพามาดูวัดโนนสว่างเพราะว่าเพิ่นไป ขออะไรนะผ้าป่านะผ้าป่ามาทำศาลาการประเรียนทุกคนเพราะว่ามันทรุดโทรมมัน มันแบบว่า กำแพงก็ร้าวแล้วนะที่เข้ามาเมื่อกี้กำแพงร้าว ข้างบนปวกปวกกัดปวกแทะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะทุกคนนี่ค่ะศาลา ศาลาการประเรียนเป็นแบบนี้
เป็นพระป่าสามัคคีนะพ่อเนาะ
นี่
ก็ที่คุยกันไว้ช่วง
ผ้าป่าสามัคคี นี่คือจะ เพื่อนอยากจะบูรณะศาลาใหม่ค่ะทุกคนก็คือจะทำเราจะทำค่อม จะทำค่อมศาลาหลังเก่าพอทีนี้มุงหลังคาความหมายนะประมาณว่ามุงหลังคาอะไรเสร็จแล้วปั๊บก็จะรื้อตรงก็จะรื้อหลังคาเก่าออกหมดนะคะทุกคน เพื่อว่า เพราะเพราะว่ามันจะย้ายของย้ายอะไรไม่ได้ไงถ้าหากว่าจะรื้อออกเลยนะไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่หรือจะเสร็จไหมนะก็คือต้องทำหลังคาใหม่ค่อมหลังคาเก่าคือทำหลังสูงกว่าเดิมว่าง่ายๆก็ค่อมค่อมหลังคาตัวเก่าได้พอเสร็จถึงจะ ถึงจะเอาตัวเก่านี้ออกหลังคาตัวเก่านี้ออก นี่ทุกคน
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
พยาบาลเพิ่นไปรับผู้ศิลาแหม่
ให้กัน อืม
มานี่ก่อน
จะไปครับไปร่วมงานพรุ่งนี้
แก้วมา
โอ้มาพูดมาหนีก่อน
ครับ
แก้ว
ก็เลยแวะมาดูบ้านดูอันนี้ก่อนแล้วผมก็จะไปงาน
นี่ทุกคนปลวกมันขึ้นหมดแล้วนะ
เอาเดี๋ยวลุงพล
ประมาณ
ปลวกมันขึ้นหมด
ผมจะไว้ฟังเด้อที่
อ่าอ่าก็อ่ะอธิบายครับ
ที่นี่มัน
ก็อยากจะทำใหม่
ห่างแล้วมันน้อย อยากเฮ็ดหลังใหม่อยากให้ลุงพลนี่นำผ้าป่ามาสมทบแน่หรือว่าจะไม่เฮ็ดผู้เดียวเลยก็ได้
ครับผม ถ้า
ขอบารมีลุงพลนะ
ถ้าถ้าถามผมนะ
เออ
คือถ้าถามผมเนี่ยโครงสร้างที่เป็นปูนเนี่ยมันใช้ได้หมด
เออ
แค่เปลี่ยนจากโครงสร้างไม้เป็นเหล็ก
ครับ
ครับ
นั่นแหละ
ไม่ต้องสร้างใหม่ครับหลังนี้ใช้ได้ครับ
เออเพราะว่ามันน้อย
ครับ โอ้ไม่เล็กครับ
อ๋อ
คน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 
พ่อ
เพิ่นว่ามันบ่เบิดย่ำหมด
บ่เหมือน
ไม่เล็กครับ
ยาม คน
ลุงต้องดูก็คือเราเราก็คือร่วมผ้าป่ามานั่นแหละ
พี่ อ่าอ่า
ผ้าป่ามา
เท่าไหร่ก็เท่านั้นเพื่อนอยากสร้างหลังใหม่ก็คือหลังใหม่แล้วแล้วแต่เพื่อน
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
เออ
ไม่ไม่
ตรงนั้นอ่ะเราจะไปบอกหลัง
แต่อย่างนี้มันคือมันมีสองแบบคือพอเรามาดูปุ๊บโครงสร้างที่เป็นปูนมันใช้ได้แค่เปลี่ยนจากเหล็ก ไปเปลี่ยนจากไม้เป็นเหล็ก ก็จะใช้งบไม่กี่แสนก็ได้เนาะ
ครับ
ถ้าสร้างใหม่มันต้องใช้เงินเป็นล้าน
มันก็ต้องต้องหลายปีก็หลายๆทางเพื่อนบ้านใหญ่เนาะบ้าน
ปีหลายทางละ
บ้านกี่หลังคาเรือนคะ
อ่าก็
เที่ยหลายปี
หมายถึงว่า
บ้านจากหลังคาเรือนคะ
หมายถึงว่า
ยักยักเท่าไหร่ฮะ
เมทัลชีตอะไรยังใช้ได้หมดใช่ไหมไทยบ้านนอกเนาะ
สองหมู่บ้านนี่มันห้าร้อยบ่สี่ร้อย
ลุง
โครงสร้าง
โอ้ยห้าร้อยกว่าหลังคาเรือน
อาจารย์มาแล้ว
เพิ่นก็สะสมสะสมไปแต่ละปีไปแล้วก็ ก็ว่ากันไป
ครับครับ
อ๋อ
ครับ
กลับมาหุ้งให้หน้าไปเนี่ย หิวได้มาเดี๋ยวนี้
โอ้ ปกติพวกผมก็พวกพวกผมก็กินข้าวมาแน่ละล่ะ มันก็บ่แน่
เออเฮ็ด
ครับ
เออกินเพิ่นเฮ็ดท่า กินได้ค่ะหนูกินได้อยู่หนูเพิ่นกินข้าวเช้า
เราลุงพ่อเด้อ
ผัวผัวผัวกินข้าวแล้วแต่ว่าเมียไม่ได้กินค่ะ
เออเพิ่นกินข้าวบ่เป็นหยัง
แต่เราก็แกก็ปั้นปั้นมาแล้วเนาะแล้วก็ปั้นมาแล้ว
เพิ่นบ่ค่าดอก
ให้แม่ชามันทำให้
กินนั่นกินแกงหน่อไม้ป้าแตน
ค่ะ
แกงหน่อไม้สดแม่ได้นั่นน่ะ
โอ้แกไม่สดพร้อมบ่ค่ะโอ้กะของ
เอาซ้อนมา หน่อไม้สดไปหามาไว้ค่ะ
แกน้ำไม่สดของปวดนู่นแล้วหนูนั่งก็ด้วยค่ะลูกมากินหนูกินค่ะ
เอาเอาปลาแห้ง
เป็นปูนอยู่เราแค่เอาส่วนที่เป็นไม้นี่ออก ที่วัดบ้านเดือนะคะแล้วก็ไอ้ทาสีบัวหน้าโบสถ์ เพิ่นก็จะเปลี่ยนข้างบนหมดเลย แต่มันเป็นไอ้ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเหล็กไปหมดก็ให้ช่างมาทำ ช่างมาทำแต่
อันนี้ป้าแตนลุงมาซอยแล้วก็สิพากันแห่เข่าดอกซอยใส่
อืมค่ะแต่ว่าบ้านใหญ่อยู่ค่ะผ้าป่าก็สิหลายอยู่แม่นบ่
ว่าแต่ป้ากับลุงมาซอยก็สิคอยแห่เข่าไปเรื่อยๆเพิ่นไปสร้างแต่วัดในอันวัดนี้วัดแยกออกมา
ก็ สมสมทบกันไป เอาแยกออกมา
จ้า
อ
บัดืผ้าป่ามาเพิ่นก็ไปสร้างวัดในแล้วแล้วนะวัดในศาลาบักใหญ่
ม อืมแต่หนูก็ว่าคือลุงอยู่ค่ะแม่นเพราะว่าว่า
อันนี้วัดแยก บ้านแยกออกพัฒนาหั่นนะ
เพิ่นจะคล้ายๆว่าวัดบันเดืออยู่บันเดือนี่ก็โครงปูนเพิ่นเก็บไว้บัดนี้เพิ่นเอาโครงใหม่ออกเฮาเปลี่ยนเป็นสร้างเหล็กมาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดหลังคา
แต่ว่าก็ว่ามันน้อย
เพิ่นก็สร้างลงหลังคา
คันแม่นอยาก
อื
ต่อข้างนี้
ก็ต้องขยายออกค่ะ
ถูกต้องครับ
เออมันบ่เบิดแหม่
แม่นค่ะ แม่น
ย่ำบุญตา
ถ้าต่อได้ครับขยายได้แต่โครงสร้างยังใช้ได้ดีหมด
ถ้าหาก
มันเป็นโครงปูนอยู่แล้วครับ เปลี่ยน
แม่นค่ะ
ต่อข้างหน้าต่อข้างหลัง
แต่เหล็ก เปลี่ยนแต่เหล็กกับมาไนออกใส่เหล็กกับมาไนก็จบเลยครับ
เฮาก็ขยัน
ส่วนด้านข้าง
ศาลานี่ใช้ได้อีกหลายร้อยปีครับ
แล้วก็เป็นสั้นละบ้านเดียจนแล้วเลยแม่
ถ้าจะขยายก็ขยายข้างออกไป
ถ้าขยายให้ต้องมีทุนหลายๆก่อน
โอ้หมดเป็นล้านครับ
แม่นบ่ค่ะ
ของขโมยเนี่ยมันแพงครับ
เปิด
ที่วัดบ้านเดือผมไม่เห็นนะพ่อ
เปิดแล้วนะเปิดกระติบ
กุฏิพังเบิร์ดครับอันนั้นก็ได้
ป้าแตนต้มไก่
ค่ะ
กุฏิเจ้าอาวาสใช้การไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนี่มันยุ่ยออกมาเบิร์ดครับพวกฝ้าเพดาน
แอน เอามาแม่ลูกนี่ตะพักหลายแอนกินได้
ทุกอย่างพระอยู่ไม่ได้
เอามา
อันนี้มันก็จะอยู่บนได้แหละครับลุงพลเพราะว่าปวกมันขึ้นมาแล้วจะมือ
ได้ล่ะ ได้บ้านนอกเด้เขาห้องน้ำบ่
ครับครับ
มันจะพังก็มาใส่หัวพระ
ครับ
แต่ว่าใส่หัวโยมหนึ่งใครอยู่มันมีผมนะหัวพระนี่ยากอยู่เด้
จะว่าแต่หัวพระนะพ่อผู้ใดเข้ามากก็โดนเบิร์ด
อ๋อค่ะ
เออมันอันตรายแล้วเนี่ย
ครับ
เอา
เลยขอสอนได้ไหม
ซ้อนซ้อน
โอ้แจวกับเป็นตาแซ่บ
กันว่าถ้าหากว่า
มาเฟิร์นกินข้าวแล้วกัน
ไม่เลย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลุงพลมาสมทบก็ได้
เออขอมาสมทบ
เออทั้งนี้ก็สิไปหาแพร่เขาแพร่หยังมาตื้มกัน
สมทบอ่ะ
ให้ขยายหลังใหม่
อืมค่ะค่ะ
ที่
เออขอว่าตา
แล้วก็หลัง
ถ้าลุงพลว่าอันนี้มาสวมอันนี้
ซอย
มันก็สิหลังน้อยๆครับเก่า
อืม
หาได้เฮ็ดหลังใหญ่ลุงพล
ความหมายไทยบ้าน
จุดประสงค์คืออยากหมู่บ้านอยากเฮ็ดใหม่บ่ค่ะ
พวกพ่อนี่นะ
หมู่บ้านประเทศใหม่ก็เลยไปขอ
อ๋อจุดประสงค์หมู่บ้านอยากเฮ็ดใหม่ก็เลยแบบสมทบมา
ครับ
ผมยัง
อืมค่ะ
อยากให้มาสมทบ
เขาก็จะไปหาแพ้เขา
อ่าแม่นแม่นค่ะ
โยมงาม แพ้เขามาซอย
อันลุงพลว่ามาสวมอยู่นี่ลุงพลก็สิมาเห็นได้อยู่นี่แม่นว่ามาสวมแล้วก็เก่าปัญหาพวกพ่อหาเงินได้หาเฮ็ดหลังใหม่นั่นที่ว่าเอ้า
เด้ พัดเด้พัดเด้เขาเจ้าเด้ เอา
ทำไมไม่ซ่อมหลังเก่าก็สิว่าอันนี้คือเอาเพียไว้นะ
ครับ
ว่าเพียไว้หาเฮ็ดหลังใหญ่นะให้ลุงพล
มาอีกนะจานนั่นน่ะ
ถ้า
นะ
ถ้าทำหลังใหม่น่ะ
เออ
ผมมองว่ามันจะหมดหลายล้าน
เพราะว่าหลายปีอยู่
มันจะไม่เสร็จปีเดียว
ค่อยค่อยค่อยไป
แล้วถ้าจะรองบมันก็ ของเข้ากับมาเห็นบุญชูมือแม่นบ่แม่ มันก็เนี่ยถ้าเกิดว่า สมมติเนาะนี่ผมพูดคิดเองอะนะว่า ถ้าเราเปลี่ยนโครงสร้างในปุ๊บเนี่ย
ได้ล่ะ
ช่างเขามาดูผู้รับเหมาเขามาดู
ที่บ้านเขามา
ถ้าก็ตีไปประมาณสมมติ เปลี่ยนโครงสร้างหลังคาเนี่ย โครงอาคารบ้านละไอ้ศาลาหลังเนี่ยถ้าก็ตีว่าไม่เกินห้าแสน ถ้าเราทำปีเดียวมันจบเลยทำเสร็จเลย
เดี๋ยวเอากิน
แต่ถ้าแม่ไปสร้างหลังใหม่แม่ต้องทำ footing ใหม่ขึ้นเสาขึ้นอะไรใหม่ หมดหลายล้านครับ
แม่นแล้ว
ไม่รู้กี่ปีถึงจะเสร็จ
หลายปีแล้ว
พวกพ่อเผาไปสามเที่ยวยังสิเสร็จบ่เสร็จหรอกว่า
ครับความยาวประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าเมตรนะแม่ มันบริใส่กันหน่อยๆนะครับ
เขาเขาเจ้าก็มีเด้เขาเจ้าบอกว่า เอาเอาเอาที่มาตัด
ครับขอบคุณครับ
ปวดมือนั่งหลังคา
เอาที่มาตัดอันนี้ด้วยจาน